แล้วก็ถึงเวลาที่เราต้องพูดถึงอากาศในเดือนกันยายนกันแล้ว มารู้ล่วงหน้ากันว่า เดือนกันยายนจะมีลักษณะอากาศอย่างที่คุณผู้ชมอยากได้หรือไม่
สถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับ 360 องศาเอ็นเตอร์เทนเมนต์จำกัด ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว เสนอ
สวัสดีครับนี่คือสถานีรักโลก 360 องศา รายการเพื่อการพยากรณ์อากาศและสิ่งแวดล้อมของคุณกับผมแซ็ก ธนินวัฒน์ พัฒนวีรคุณ แล้วก็ถึงเวลาที่เราต้องพูดถึงอากาศในเดือนกันยายนกันแล้ว มารู้ล่วงหน้ากันว่า เดือนกันยายนจะมีลักษณะอากาศอย่างที่คุณผู้ชมอยากได้หรือไม่กันยายนเป็นเดือนที่ชาวไทยตอนบนอันได้แก่ชาวเหนืออีสานกลางตะวันออกกรุงเทพและปริมณฑลจะอยู่ในฤดูฝนแบบเต็มเดือนเป็นเดือนสุดท้ายเพราะหลังจากนั้นกลางเดือนตุลาคมก็จะเปลี่ยนฤดูเป็นฤดูหนาวแล้วการเตรียมสั่งลาหน้าฝนของเดือนกันยายนจึงเต็มไปด้วยการมีฝนชุกหนาแน่นพอๆกับเดือนสิงหาคมจากตัวการลมมรสุมที่พัดด้วยกำลังแรงต่อเนื่องขณะที่ร่องมรสุมหรือร่องฝนก็จะเลื่อนลงมาถึงตอนกลางของประเทศทำให้คราวนี้ชาวภาคเหนือตอนล่างและภาคกลางที่ยังไม่ค่อยได้รับน้ำฝนจะมีโอกาสได้ฝนในเดือนกันยายนกับเขาเสียทีด้วยโอกาสถึง 60-80% ของพื้นที่เหมือนกับภาคอื่นๆมีก็เพียงภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยเท่านั้นที่โอกาสได้ฝนในเดือนนี้มีน้อยคือแค่ 40-60% แบบนี้ก็ชัดเจนอากาศในเดือนกันยายนของทุกท่านจะมีฝนตกชุกหนาแน่นต่อระวังใครที่ได้รับน้ำฝนมากแล้วอาจเจอฝนตกหนักขั้นน้ำท่วมน้ำหลากจนอ่วมได้เช่นเดียวกับคลื่นลมทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนยังแรงต่อให้ระมัดระวังการเดินเรือส่วนเรื่องพายุเดือนกันยายนยังไม่หมดความเสี่ยงพายุเข้าต้องเฝ้าระวังกันต่อด้วยและนี่คือสถานีรักโลก360องศาสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว